ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญรับชม วี ที อาร์ โรงเรียนคุณภาพของชุมชน จิ๋วแต่แจ๋ว ของโรงเรียนบ้านโนนคูณ จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสองค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
งานพัฒนาคนเนี่ย เป็นเรื่องที่ท้าทายสุดๆนะครับ ด้วยความมุ่งมั่นของคณะครู โรงเรียนบ้านโนนคูณทุกท่าน เราจึงร่วมกันปรึกษาหารือว่าทำอย่างไรผู้เรียนนะที่ผู้ปกครองส่งเข้ามาเรียนณโรงเรียนของเราเนี่ย จะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ จึงนำไปสู่อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือผู้เรียนอ่านออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเช้าตรู่ทุกวันเนี่ย ผู้เรียนก็จะออกมาอ่านหนังสือร่วมกัน ตั้งแต่เวลาตีห้าโดยประมาณ จุดจุดนี้ หลายที่ ไม่มีการปฏิบัติแต่เราเน้นการปฏิบัติจริงหลังจากนั้นในเวลาหกโมงเช้าโดยประมาณนะครับผู้เรียนที่ออกมาอ่านหนังสือ อยู่ในที่นี้ก็จะทำกิจกรรมร่วมกันก็คือการเก็บเศษใบไม้กวาด ถนน ทำกิจกรรมร่วมกันสิ่งนี้ก็คือสร้างจิตอาสาให้กับผู้เรียนที่ออกมาอ่านหนังสือร่วมกันนี่คือความมุ่งหวังของคณะครูของโรงเรียนบ้านโนนคูณครับ จากความเชื่อมั่นที่เกิดจากการปฏิบัติจริง เห็นผลจริง จนนำไปสู่ความเชื่อมั่นของตัวครูผู้ปกครองจึงนำบุตรหลานเข้ามาเรียนณที่นี้ ทั้งหมด สิบเจ็ด หมู่บ้านจากเดิม นักเรียนมีแค่ ยี่สิบเก้า คนเท่านั้นแต่ณปัจจุบันนี้มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คนครับ
ตลอดระยะเวลารับราชการตั้งแต่ปีสองร้อยสามสิบห้ามาผมจำได้ว่า ตื่นเช้ามาตีห้านี้เด็กในหมู่บ้านนี้จะต้องพามาอ่านหนังสือนะครับหลังจากอ่านหนังสือได้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนี้ก็จะมีการสอนกีฬานะครับเพราะฉะนั้นทุกทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะครับเช้าของตีห้าทีนี้ตอนเย็นก็เหมือนกันนะครับตอนเย็นก็หลังจากเด็กเลิกเรียนแล้วนะครับก็จะมีลักษณะที่ว่า ถ้าผู้ปกครอง ไปธุระส่วนมากเด็กก็จะอยู่ในโรงเรียนนะครับผมก็จะพานักเรียนอ่านคือเน้นที่การอ่านจนจนมีการใช้เอกลักษณ์การอ่านแล้วก็ควบคู่กับการ เล่นกีฬาซึ่งกีฬาที่ถือว่าสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนบ้านหนองคุณก็คือกีฬาวอลเลย์บอล
เราเบิ่งจากผลงานของลูกหลานเขาอ่านออกจริงๆเขียนได้จริงๆและส่วนอื่นที่ดีอีกมากๆคือเรื่อง คุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียนนะที่ที่ทำให้เราตระหนักเรื่องนี้เลยไม่ต้องตามเอาลูกเอาหลานไปทั้งอื่นตั้งแต่ที่ผมก็อยู่บ้านนี่ผมก็เอาลูกมาเรียนอยู่นี่ ถ้าว่าผลผลิตในการเรียนการ เรียนเนี่ยดีนะครับเพราะว่า ทั้งครูกับบริโฆษณาเพราะว่าผู้ปกครองก็เบิ่งจากผลงานของนักเรียนนะครับก็ถือว่าสุดยอด
เลิศคุณธรรมนำวินัยไฟศึกษา คือปรัชญาของโรงเรียนบ้านโนนคูณของเรา โดยเรามุ่งเน้นการเรียนการสอนเพื่อให้ได้รับความรู้คู่กับการมีคุณธรรม อีกทั้งยังสนับสนุนทางด้านการอ่านออกและกิจกรรมกีฬา เพื่อให้พวกเราทุกคนเติบโตกันอย่างมีคุณภาพ
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ วี ที อาร์ ของโรงเรียนบ้านโนนคูณค่ะพี่เมนกับกิจกรรมโรงเรียนคุณภาพของชุมชนจิ๋วแต่แจ๋วค่ะทางโรงเรียนนะคะได้มุ่งเน้นกิจกรรมจากการปฏิบัติจริงค่ะพี่มีนเช่นกิจกรรมให้น้องๆนักเรียนนะคะอ่านหนังสือก่อนมาเรียนและหลังเลิกเรียนค่ะผลสัมฤทธิ์ที่ได้นะคะทำให้น้องๆนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้นค่ะ
ครับ ครับ